สวัสดีครับวันนี้วันพุธนะฮะวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มีคนแก่ขี้เหงาหนึ่งคนครับผมสะกิดนิดเดียวเองแผลถลอกเลย พี่ว่างไหมโอ้ยกำลังเหงาเลยเดี๋ยวออกมาหาอะไรกินหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่ไปไร่ไปนานะครับ ไปไร่ไปนาคาเฟ่ก็อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบ วันนี้ผมมีโปรแกรมจะไปเยี่ยม สวนพักพวกกันนะครับที่เป็นข้าราชการเกษียณแล้วนะครับเขามาทำสวนอะโวคาโดอยู่ที่บ้านมอไซค์ อำเภอท่าตะเกียบเราเนี่ยนะครับตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูหน่อยว่าตอนนี้ผลผลิตยังหลงเหลืออยู่ไหมจะไปดูแนวทางสวนอะโวคาโดนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนอะโวคาโดของเฮียแกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาแวะกิน กาแฟแล้วก็กินข้าวก่อนที่ไปไร่ไปนาเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนอะโวคาโดครับ นี่ก็เดี๋ยวทานอาหารเที่ยงก่อนนะครับอันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดกะเพรา พี่จอยสั่งไว้รอแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สวนอะโวคาโดกัน อันนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ
อะโวคาโด
เดี๋ยวเราจะไปลุยสวนอะโวคาโดท่าตะเกียบกันต่อ
จอดรถเนี่ยแนวอะโวคาโด
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ผมลงไปสองต้น แล้วก็ข้างในก็อีกเยอะเลยเหมือนกัน
ไปงั้นเดี๋ยวผมก็ตัวลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
พาคนแก่ขี้เหงามาขี่รถเล่น ลูกค้าเข้ามาพอดี ครับตอนนี้เรา
สั่งมาจากไหน
ก็ถึงแล้วนะครับสวนเฮียนะครับสวนลุงโรจน์ใช่ไหมเฮีย
สั่งมั่วๆมาผมไม่เคย
Yes
สวนลุงโรจน์นะครับเนี่ยเราถึงแล้วนี่เจ้าของอ่ะ
เดี๋ยวจะคุยให้ความรู้คืออย่างนี้
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้อะไรนะ
เรา อันนี้ผมเพาะเม็ดเพาะเอง
อะโวคาโดอะโวคาโด
ครับ
ไปชมกัน
ฝั่งนี้ตายเนี่ย คือ ผมทดลองแล้วฝั่งนู้นเนี่ยนะรอด
ครับ
ฝั่งเนี้ยตายเพราะด้วยเหตุหลายอย่างผมก็เลยจะเอาอะโวคาโดลงแทนหมดแต่ฝั่ง
อาจารย์เข็มอะไรครับเนี่ยดอกเข็มอะไรครับอาจารย์
เพราะว่า เขาเรียกว่ารักแรก
รักแรกเหรอ
ผมตั้งว่า the first love
อ๋อ
first love ก็คือรักแรกกันแหละแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
นี่เม็ดอะไรเม็ดที่เขาไปทำผัดเผ็ดป่ะที่ว่า
อันนี้จันผา
ไปตัดเผ็ดอ๋อจันผาเออผมปลูกไว้สองต้นที่บ้าน
ไม่ใช่จันผา อันนี้รักแรกใช่ไหมเนี่ยแนวรักแรก
แรกรักแรกพบ
อันนี้รักที่เท่าไหร่
รักที่ อ๋อครับ
ผมลองแล้วไม่งั้นผมจะมาลองปลูกอะโวคาโดทำไม
ครับครับ ครับ
เสียเหมือนไม่ชอบไผ่เสียเหมือนไม่ชอบ
ครับ
กิมจูก็ไม่ชอบกิมจูผมโค่นไปแล้ว
อ๋อครับ
กิมจูเขากินหน่อ
ครับ
เนี่ยลูกน้องตามแล้วครับลูกน้องนี่บริการครับ ไปพาไปดูสวนอะโวคาโดหน่อยดิ
ตัว เนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าเขามาห่าง 200 เมตร100
อ๋อ
เมตร 100 เมตรคือหน้ารั้ว
เขาจะเห่า เขาจะเห่าวันนี้
ถ้าเข้ามาในสวนเนี่ย
เครื่องเตือนภัยยามค่ำคืน นี่ครับสวนอะโวคาโด
มันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมอาจารย์
บ้านเราเนี่ยผมไปคุยกับนักวิจัยศูนย์วิจัยปากช่องอะนะ
ครับ
เดี๋ยวเล่าเรื่องโอ้มันเป็น story คือ
ครับ
ต้องไป เกษตรอำเภอเขามาดูที่นี่บอกว่าไปคุยกับนักวิจัยเถอะเดี๋ยวมันจะมีแต่ใบ
นี่มัคคุเทศก์เราเล่นน้ำแล้ว ร้อนอ่ะเด ไปงั้นเหรอ
นี่นะ มันออกลูกตั้งแต่ปีจะได้เปรียบเทียบได้อันนี้คือบูธเจ็ด
นี่พันธุ์บูเจ็ดนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
บูธเจ็ดเนี่ยปลูกคือจริงๆอะโวคาโดหลักของเราที่เนี่ยก็คือปีเตอร์สัน
อันไหนปีเตอร์สันใบเล็กหน่อย
ปีเตอร์สันจะทรงพุ่ม
อ๋อนี่จะเป็นทรงพุ่มใบเล็กกว่า
อ๋อใบใหญ่กว่านะใบเล็ก
อันนี้ใบเล็กกว่า
แต่อันนี้เป็นเหมือนตัวช่วยให้ปีเตอร์สันดก
อ๋อมันต้องไปอยู่ด้วยกันด้วย
เขาคือปลูกเพื่อ
ต้องเสียบต้องเสียบใช่ไหมฮะ
คือปีเตอร์สันนี่นะเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเนี่ยบานห่างกันจนแทบไม่เจอผสมกันไม่ได้
ถ่ายรูปรวมกันกับสวนอะโวคาโด
เห็นไหมครับเนี่ยอ้าว
ครับแต่ผมอยู่ข้างหลัง
มาเงี้ยมาหลัง
ตรงไหนก็ได้อ้าว
นี่มาแล้ว ร้อนไหม ซีบ้าเราชื่อซีบ้าแล้วโอ้ชิบะ
อาจารย์สบายแล้วครับเกษียณมาอยู่แบบนี้เหมือนผมนะอาจารย์ผมก็เสียณผมก็อยู่ที่ไร่เนี่ย
ชิบะ
ผมรับเหมาก่อสร้าง
นี่ เฮียก็ปั่นน้ำอะโวคาโดมาให้ อันนี้อะโวคาโดปั่นครับ
ไอ้ที่หวานหวานน้ำผึ้งนะ
อ๋อนี่คือกลิ่นน้ำผึ้งลอยมาเลย
น้ำผึ้ง
เนื้อเนียนดี
จะเป็นพืชทางรอด
อ่าฮะ
พี่จวบเนี่ยต้องปลูก เพราะถ้าไม่ปลูกพี่จวบไม่รอด เพราะของพี่จวบช้างเยอะเกิน
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ว้าวนี่ครับเรานั่งอยู่ใต้ต้นปีบ
เห็นไหมธรรมชาติ
นี่เป็นไง
โอ้ยฝนตกอย่าเพิ่งรีบกลับ มอไซค์ที่
ซีบ้ามานั่งอ้อน